พี่พลอ่ะได้กลับมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงคะ
อ๋อก็วันนี้เป็นวันปิดกล้องแล้ว
อืม
แอบถ่ายมา
แอบ
ไม่ได้
ไม่เอาไม่ได้
ไม่
แอบ
แต่ไม่ได้
ไม่ใช่แอบถ่ายตอนที่เขาอนุญาตแล้ว
อ๋อ
แอบอะไร
ถ่ายไว้ก่อนแล้ว
อย่าขัดกูสิ
อ่า
เอาถอดไปเนาะ
แม่ดราม่า
เออ
น่าสมอ่ะ
ไม่
ไม่ส่ง
สวยสวย
สม
เป๊ะ
ผิวดีจะตาย
มา
อ๋อ
อ่ะ
ฉีดยา
ฉีดยา
กระเทยฉีดยาแรงมาก
อ่ะอย่างภาคนี้เห็นว่าจะทันเหตุการณ์แบบ
เดี๋ยวก่อนน้องมันขอนิดนึงนะ
ได้
แม่ไม่มั่นใจ
อุ๊ยตายแล้ว
สวยไหม
ผมก็จะไม่มีแล้ว
อ่ะหันจอให้พี่พศดูกล้องหนึ่งดิ
500,000แล้ว
ไม่ได้แล้วนี่ไงพี่ดูแล้ว เหรอเดี๋ยวถ่ายรูป
เขาไลฟ์อยู่นะไม่ตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะ
ถ่ายรูปพวกเธอก่อนเยอะเยอะมากหนึ่งสอง
โอ้ยพ่อจะลงนะเดี๋ยวดราม่า
สาม ดราม่าก็ช่างแม่งเถอะ
ไม่ก็บอกสิว่า swab แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ด่าเลย
ใช่
ว่า swab
อ่ะถ้าลงบอกด้วยว่าสวอปแล้วทุกคน
พร้อม เว้ยพร้อมคุณนึกว่ากองถ่าย
อ่ะภาคนี้เห็นว่าเรื่องราวมันจะแบบทันเหตุการณ์ยุค COVID เลย
อ๋อก็คือจริงๆเนี่ยเราก็ถ่ายตั้งแต่วันที่เขาอนุญาตให้ทำงานแล้วนะก็ถ่ายมาประมาณ 3-4 วันแล้วแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายวันปิดกล้อง
อ่า อืม
ก็คือเราพยายามเก็บเหตุการณ์ให้ครบทุกอย่างเลยนะครับก็คือตั้งใจอยู่แล้วล่ะก็หลายๆอันมีเก็บหมดมีทุกอย่างถ้าใครไปดูจะรู้ว่าอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดช่วง
อืม
COVID หมดเลยแต่ช่วง
อืม
COVID เรื่องราวเกี่ยวกับ COVID เราอาจจะน้อยลงเพราะว่าตอนเราถ่ายตอนนู้นน่ะมันเป็นเรื่องตอนนู้นไงแต่พอตอนนี้มันเป็นเรื่องใหม่ๆแล้ว
ค่ะ เออ
ก็ไม่อยากไปเล่นอะไรกับ
หน่วยงาน
โควิดด้วยแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆ
อืมอืม มีซีนไหนที่คนดูต้องอุ้ยว้าวเลยว่าอุ้ยจะเอามาใส่
โอ้ยว้าวทุกซีนหนังพี่ว้าวทุกซีน
อ่า
ว้าวทุกซีน
<laughs>
เหมือนเรื่องก่อนๆจะโดนนะว่าปฏิดปะต่อเรื่องแบบไม่
ไม่ใช่ไม่ได้โดนดราม่าอย่างนั้นโดนดราม่าหมายถึงว่าไปเล่นเกี่ยวกับ COVID มั่งคือเป็นสิ่งที่คนเขากลัวกันไงเราก็เป็นอะไรที่มันเล่นได้เราก็เล่นอะไรที่มันแซวได้เราก็แซว
อืมอืมอืม อืม
มีทั้งแซวหลายอย่างเรื่องนี้แซวเยอะ
อืมอืม
ไม่แซวทุกฝ่ายไม่ว่าฝ่ายนู้นฝ่ายนี้แซวหมดต้องไปรอดู
อ่ะ
พี่ว่าที่ถ่ายมาก่อนหน้าที่มันจะเอาเหตุการณ์มันจะเอาไปไหมเพราะ
เออ
เออไม่เอา
มันไว้นาน
ถ้าถามว่าจะเอาไหมไม่เอาหนังพจน์อานนท์ไม่เคยเอา
น้ำท่วมทันไหมคะน้ำท่วม
เออ
น้ำท่วมมาไหมคะ
อ๋อน้ำท่วมไม่ทันนะน้อง
เมื่อกี้พี่ลงบอกว่าพี่ลงบอกว่าเตรียมคิวให้เพิ่ม
แม่เพิ่มเลย
ไอ้น้ำท่วม
ถ่ายน้ำท่วมมาเหรอ
ถ้าจะเอาน้ำท่วม
ถ้าน้ำท่วมมาจะได้เพิ่ม
มัน เขาจะให้มันเข้ากรุงเทพเลย เขาจะให้มันมาเข้าไอ้เนี่ยเขาอะไรนะรอบนอกรอบในอ่ะเพราะว่าเราเคยเข้ามาแล้วทีหนึ่ง54นะก็หยุดกันยาวเหมือนกันนะ
จะฉายฝ่า COVID ด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ผ่าแล้วเข็ด ตอนนั้นเราฉายพจมานเราเป็นห่วงโรงหนังไงเราคือเป็นห่วงว่าเอ๊ะอยากให้คนออกมาโรงหนังกันไงแต่เมื่อวานนั้นที่โรงหนังเขาเปิดอ่ะรายได้หนังเขาแข็งๆอ่ะอย่างของมาเวลอ่ะเขาก็ได้แค่ล้านกว่าบาทเองนะ
เออ เออ
วันแรกอ่ะทั่วประเทศล้านกว่าบาทแต่ของพจมานอ่ะ
เออ
เปิดออกมาช่วงนั้นน่ะปีที่แล้วอ่ะได้2 ล้านนะ
อ่า
ว่าไม่ได้แฟนๆหอแต๋วแตกเขาก็เยอะแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่หอแต๋วแตก 100% มันเป็นพจมาน
อืม
เออ
แต่เนี้ยหอแต๋วแตก 100% รับประกันสนุกมากเพราะว่าวันนี้เตรียมแล้วถึงเช้าแน่นอน
แล้วพี่พศวางไว้
อืม
ช่วงไหนที่จะเป็นไป
ช่วงไหน
วางไว้ช่วงไหนน่าจะเป็น2
ได้
ธันวา
เออ
นะเพราะว่ารอให้คนเข้าโรงหนังเยอะๆก่อนตอนนี้เข้าแค่ 50% ก็เหมือนกันตอนพจมานพี่ก็เข้าได้แค่ 50% ก็
แสดงว่าเจ็บหนักใช่ไหมคะรอบที่แล้ว
ไม่เจ็บไม่หนักนะถ้าพูดถึงเราก็ได้ผลที่แบบว่า ได้ในระดับหนึ่งที่มันจะต้องได้ในช่วง COVID เพราะว่าตอนไม่มีใครกล้าเข้าโรงหนังแต่ของเราก็ได้มาเยอะกว่าหนังไทยเรื่องอื่นเยอะกว่าหนังฝรั่งด้วยเรื่องอื่นในช่วงมิถุนายนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ธันวานี่จะตัดทันไหมพี่พศเพราะว่าปิดกล้องตุลา
มันมีอะไรที่พจน์ทำไม่ทัน
เออ ตอนพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
ทันเพราะว่าเราที่เราถ่ายมาแล้วหยุด ถ้าที่เราถ่ายมาแล้วหยุดไปอ่ะ
จ้ะ
เรา ก็ตัดต่อไว้ เสร็จประมาณ 80% แล้วอันนี้เราก็ถ่ายไปเพิ่มให้มันจบสมบูรณ์แบบก็เหมือนบอกโลกให้รู้อ่ะพูดได้ไหมบอกโลกให้รู้ก็พร้อมฉายแล้ว
อ่า เออได้ อ่าตัดเสร็จแล้ว
อ่าภาคพูดถึงความว้าวของภาคนี้หน่อยมันจะว้าว
เมื่อไหร่
ภาคนี้มันจะว้าวยังไงมันก็ว้าวนะก็เอาคนดังๆมาเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะก็
ยังไงบ้าง
มีทั้งสีตังหนูรัตอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่พอจะแต่งมันต้องเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วจะ
อืม
ไปเอาคนดังมาเล่นเขาก็ไม่มาเล่นให้เราเราก็เอาคนนี้แหละพวกที่แบบสเปซสปะนี่เราชอบ
อุ้ย
แต่แอบเห็นปวดหัวนิดนึงบางคนทำหน้าบางคนผ่าอะไรมาเยอะแยะ
การ continue ของนัก
ไม่คอนติ
ตอนแรก
แสดง
นิวไหม
อะพี่ปวดหัวมากว่ามันจะยังไงแต่เราไปบังคับเราไปห้ามแม่
หญิง
จะ
หญิง
ลี
สวยไม่ได้
ลีทันก่อน
อ่า
บอกหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำเพราะเขาจะทำตาแข่ง
อ้ำ
สีตา
กับสีตางเพราะว่าเราว่าหยุดก่อนเขาก็หยุดให้เนี่ยพอวันนี้วันสุดท้ายจากนั้นก็จะไปทำหน้าโขกกะโหลกตัดหัวอะไรตามสบายแต่ของสีตังเนี่ยเราก็เป็นห่วงทีแรก
อ่า อืมอืม
อุ้ยมันจะต้องเปลี่ยนไปเยอะ
เออสรุป
สรุป
ไม่เปลี่ยนหาอะไรเลย ไม่เปลี่ยนหาอะไรเลย น้องเห็นไหม น้องเห็นไหมแบบว่าพอใส่วิกปุ๊บแต่งชุดเก่าปุ๊บเหมือนเดิม
ฟาดปิงปิง
เขาฟาดปิงปิงนะ
ฟาดนะ
มันยัง ฮะ
เขาฟาดปิงปิง
ฟาดปิงปิง
ฟาดลงดินหรือเปล่า นางก็เครียดอยู่นะนางก็เครียดอยู่นะเจ็บแทบตายแต่ไม่เปลี่ยนอะไรเลย
อ่ะถามถึงดราม่าพศหน่อยจะมีพศมาด้วยไหมคะ
อ๋อพศถ่ายเสร็จไปแล้วหนูไปอยู่ไหนมา
เออ
อ่า
อ่า
แสดงว่าไม่ทันสมัย
ไม่แต่มันมีคนดราม่าไงว่าแบบทำไมถึงดึงพระ
มีดราม่านิดนึง
มันก็ดราม่าทุกเรื่องหรอกก็เฉยๆคือพระท่านมาอย่างนี้ให้
มา
พรพวก
อ่าเจ๊แต๋ว
โรงแรมเจ๊แต๋วเปิดอะไรเงี้ยก็ให้น้ำมนต์คือไม่ได้มาเล่นแบบเอ๊ะอะไรไม่ได้เขาไม่ได้มาเล่นอย่างนั้นเขาเล่นแบบเป็นพระ
เออ
แล้วทุกคนก็กราบพระ
เออ
แล้วพระก็ให้พรทุกคน
แล้วพอเห็นดราม่ามันเกิดรู้สึกว่ารำคาญไหมฮะหรือว่ายังไง
เหมือนคนตั้งป้อมมา
เอ๊ะประเ
เออคนตั้งป้อมอีกแล้ว
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทศเราถ้ากับเรื่องดราม่านี่รำคาญไม่ได้เลยนะเคยชินมากกว่าเพราะมันดราม่ากันทุกเรื่องเราก็อยู่กับมัน
เออ เออ
อยู่กับไอ้เรื่องดราม่านี้ให้ได้เพราะมันไม่ได้มาดราม่าพี่เรื่องเดียวมันดราม่าทุกเรื่อง
แล้วมุมมองที่การเอาพระสงฆ์มาร่วมงานแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่เจตนาเราให้ว่าพระสงฆ์อ่ะสอนธรรมะ
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ วัยรุ่นหรือใครเนี่ยที่ไม่ได้เข้าวัดอ่ะก็มาดูหนังแล้วก็ได้ธรรมะกลับบ้านไปเราไม่ได้แบบเอาพระสงฆ์มาแต่งเป็นกระเทยเอาพระสงฆ์มาเล่นเป็นเจ๊แต๋วเอาพระสงฆ์มาเล่นเป็นก็เราไม่ได้อย่างนั้นพระสงฆ์ก็เล่นเป็นพระ
อ่า
ทุกคนก็กราบแล้วก็มาสอนว่าเราจะต้องทำดีทำอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้เพราะเราศาสนาพุทธเหมือนกัน
อืม แสดงว่า character ของพระ
อย่างบทเบิร์ดก็ประมาณนั้น
character ของพศเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ก็คือตัวเขาเลย
ก็คือเล่น
ใช่
ตัวท่านเลย
เป็นตัวพระท่านไปเลย
ใช่ต้องไปดูในหนังเขาจะมีประโยชน์ตลกตลกอยู่ประโยคนึง
ทำงานสนุกไหมคะกับท่าน
ก็สนุกนะท่านก็เป็นกันเองดีแต่พวกเราก็เคารพพระ
อืม
ทุกคนก็นอบน้อมไหว้กราบไม่มีด่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ท่านมีข้อแม้อะไรไหมฮะตอนที่จะมาร่วมงานเริ่มตอนแรกที่แบบ
ติดต่อกัน
อ๋อตอนแรกท่านจะไม่มาท่านบอกไม่ว่าง
ค่ะ
อืม
ท่านบอกไม่ว่าง11 โมงไม่ว่างบ่าย 2ว่างไหมไม่ว่าง4 โมงว่างไหมไม่ว่าง5 โมงว่างไหม ไม่ว่างก็ต้องเอาจนได้เอาจนว่างให้ได้
คือพี่พศเปิดคิวรอเลย
เปิดคิวรอเลยว่าท่านมาวันไหนก็เอาตอนนั้นเลย
ก็คือหอแต๋วแตกไม่มีท่านไม่ได้ในความรู้สึกเราตอนนั้น
ถ้า
ก็คือท่านก็เป็นแฟนหนังเราคือไม่ได้แฟนหนังเราท่านก็พระทุกคนก็เคยดูทีวีอยู่แล้วพอดีท่านดูแล้วท่านเอามาพูดใน
อืม
ในไลฟ์
ไลฟ์
อืม
พอท่านพูดถึงหนังเราพี่ถึงออกไปพูดด้วย
อืม
ถ้าท่านไม่พูดพี่คงไม่ไปพูด
แต่ท่านมีข้อแม้อะไรนะพี่พศมีข้อจำกัดอะไรไหมฮะว่าแบบนู้นแบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าอย่าแบบบท อย่าให้ล่วงเกินหรืออะไร
ไม่มีนะไม่มีตอนแรกพี่จะให้พระใส่นั่นไงชุดขาวๆอ่ะ ชุดขาวๆชุดอะไร
ชุดหน้าเหรอ
ฮะ
ชุด PPE
ชุดที่แบบพยาบาลอะไรอ่ะ
ชุด PPE
เออ
PPE
เพราะมันมีนี่ข่าวจริงมันมีพระใส่อย่างนี้ไปเผาศพ
ใช่พระได้ชุด PPE เผาศพ
เออ
แต่ได้ใจท่านใส่แล้วท่านบอกอย่าเลย แค่นี้ท่านก็โดนเยอะอยู่แล้ว
เออเออ
ก็ได้พระมหาวิวันมาเพราะพระสมปองเคยเล่นหนังของเราแล้ว
อ๋อ
คือท่านมาสอนศาสนามากกว่าสอนอะไรเขาเรียกสอนคำดีๆสอนศีลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามีค่าตัวให้ค่าตัวท่านด้วยไหม
อ๋อก็ให้ปัจจัยไป
เออ
เขาไม่เรียกค่าตัวเรียกปัจจัย ให้ปัจจัยไป
เออแต่ก็สนุกแน่นอนเนาะภาคนี้สนุก
สนุกสนุกแน่นอนก็คือตัวละครมันอาจจะไม่ครบแต่ก็ move on บ้างไปดูอะไรใหม่ๆบ้างบางทีอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่เขาไม่เล่นให้เราเนี่ยเพราะเขาอายุ75แล้ว
อืม
75จะ80แล้วทุ่มหนึ่งก็หลับ3 ทุ่มก็ ไม่คุยกับใครแล้ว
เออเออ
เราก็อาจารย์ก็พักผ่อนไป
เออ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ตีกัน
ไม่ได้ตีกันตีกันก็ไม่บอก <laughs> ไม่ได้ตี
เออ
ส่วนพี่เอกเขาก็ติดถ่ายทำหนังเขา
เออ
ถ่ายทำหนังเขาอยู่ที่ภาคใต้แล้วบอกพี่เอกมาเล่นได้ไหมพี่บอกไม่มาเพราะกูกลัว COVID
อืม
เพราะเขาไม่มากรุงเทพเลยเพราะตอนนั้นกรุงเทพเป็นแดงเข้มไง
อืม
ก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับได้แล้วที่สำคัญพี่เอกเขาก็65แล้ว
อืม
เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเราก็ไม่เป็นไรเราก็เอาตั้มกับโดมมาแทน
แล้วเราปรับบทสองคนนั้นยังไง
สองคนนั้นยังไงเขาก็อยู่บ้านเขา
อืม
ไม่หมาย
ไม่
ปรับบท
ในปรับบทใน
ปรับบทยังไง
ตั้มกับโดมตั้มกับโดมอ๋อ
อ๋อเป็นคนใหม่เลย
อ๋อ
เป็นคำใหม่เลยตั้มก็ชื่อแก้ม
มาเสิร์ฟ
แล้วก็โดมก็ชื่อ
เออ
กัน
ไม่ใช่แก้มกับใครนะ วิชญานี ตั้มก็ชื่อแก้มโดมก็ชื่อวิทยานี
อ๋อ
พอเล่นไปพอเรียกอีแก้มหันอีวัชยานีพอเล่นไปเล่นมาเปลี่ยนเพราะเดี๋ยวไอ้แก้มด่าก็เลยเปลี่ยนเป็นเปรี้ยวกับหวาน
อ๋อ
ต้องไปดูหนัง
มีผีตัวใหม่ไหมคะ
มันมีไดหลอกบอกว่าอุ้ยนี่เธอไอ้แก้มมันไม่ให้เราใช้ชื่อ
เออ
เขาแล้วล่ะเพราะเขารู้สึกว่าไม่ดี
เออ
เฮ้ยเราก็เปลี่ยนชื่อเจ๊แต๋วต่อไปเรียกฉันเปรี้ยวกับหวานก็ได้นะ
อ๋อมีที่มาที่ไปเปลี่ยน
ต้องไปดูอุ้ยเล่าหมดเลยอ่ะ
เอา
spoil แล้ว spoil ครบ
อ่ะฝากหน่อย
สปอยนิดเดียวก็ลองมาดูหอแต๋วแตก กับรุ่นใหม่ๆบ้างนะฮะแล้วก็ ความสนุกคงเดิมแล้วก็มีอะไรมากมายพวก สเปซสปะก็มารวมมาอยู่ในหอแต๋วแตกแต่เขาก็ เล่นมีบทบาทมีฝีมือนะไม่ใช่พวกสเปซสปะเขาเรียกพวกอะไรพวกไอดอลเด็กไอดอลป่ะ
เน็ตไอดอลทั้งหลาย
ก็ทำน่งทำหน้าอะไรมา ก็มีในหอแต๋วแตกครบทุกคนนะฮะก็ยังไงก็ฝาก อย่าไปว่าเขาสเปซสปะนะเดี๋ยวพี่โดนด่า
พูดคนเดียวเลยพี่ว่าพูดคนเดียว
ไม่ก็นั่นแหละก็ยังไงก็ฝากหอแต๋วแตกภาคนี้ก็คือสนุกแน่นอนเพราะบางที
อ่า
COVID เราเล่นไม่ได้เยอะเพราะมันเป็นเรื่อง sensitive เราก็เลยเล่นอย่างอื่นแทน
sensitive เนาะ ฮะ
ฮะยังไงก็ฝากด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
พี่พศมองกล้องน้อง
โม
ไปแล้วหนึ่งโมโนไปแล้วหนึ่ง
โนไปแล้ว